เพื่อตอบโจทย์นะคะความต้องการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าทั้งในภาคธุรกิจแล้วก็ในภาคของประชาชนนะคะทางด้านของปตท.ค่ะลุยเลยค่ะตั้ง อีวี มี พลัส ค่ะลุยธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ
ตามที่รัฐบาลและคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ หรือบอร์ด EV ที่มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธาน ได้ประกาศนโยบายชัดเจน ที่จะทำให้ประเทศไทยมีการผลิต และการใช้รถยนต์ไฟฟ้า หรือ EV 100% ตั้งเป้าผลิตให้ได้ 30% จากกำลังการผลิตทั้งหมดในปี 2573 และในปี 2578 รถใหม่ที่ขายทุกคันต้องเป็น EV 100% กลุ่มปตท.ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติ เตรียมพร้อมเป็นผู้นำด้านพลังงาน ที่จะก้าวเข้าสู่การขับเคลื่อนประเทศ สู่ Low Carbon Society ด้วยธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต โดยกลุ่มปตท.ได้เตรียมงบประมาณเพื่อสร้างธุรกิจ Future Energy ลงทุนในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจร ทั้งการผลิตแบตเตอรี่ การประกอบยานยนต์ ให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า ให้บริการสลับแบตเตอรี่จักรยานยนต์ไฟฟ้า และบริการยานยนต์ไฟฟ้าผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มแบบครบวงจร ล่าสุดกลุ่มปตท.ได้จัดตั้งบริษัท อีวี มี พลัส จำกัด ในการดำเนินธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นไปตามกลยุทธ์ New S Curve ของกลุ่มปตท.เพื่อเสริมสร้างและสร้างระบบนิเวศผู้ให้บริการรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบในประเทศไทย
คือต้องขอบอกว่าปตท.ก็เป็นบริษัทที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับเป็นผู้นำในด้านของพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปตท.เองเนี่ยก็มี footprint ในแง่ของเทคโนโลยีหรือว่าในแง่ของลูกค้าเนี่ยเพราะฉะนั้น ในมุมของปตท.เองเนี่ยก็มองว่า ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับพลังงานอะไรที่จะมาช่วยทดแทนพลังงานเก่าก็คือในมุมของการเป็น low carbon society นะครับการผลักดันเรื่องของ low carbon society เนี่ยเป็นนโยบายหลักของปตท.ซึ่งทางปตท.เองครับก็ผลักดันแล้วก็ลงทุนในด้านนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับด้วย เม็ดเงินที่มหาศาลนะครับงั้นมองว่าปตท.เองเนี่ยตอบสนองนโยบายภาครัฐอย่างชัดเจนนะครับเราเน้นที่จะเป็น low carbon society นะครับให้กับประเทศครับก็คิดว่าธุรกิจใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นมานะครับจากในกลุ่มปตท.เองเนี่ยก็ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับตั้งแต่เรื่องของการทำแบตเตอรี่นะครับ จนถึงการ สร้างแพลตฟอร์มของรถ EV ในอนาคตนะครับจนกระทั่งถึง charging station ต่างๆนะครับที่จะสามารถให้รถเนี่ยมาชาร์จได้จนกระทั่งถึงตัวฝั่ง demand เองนะครับก็คือฝั่ง EVme เนี่ยที่สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ช่วยผลักดันให้คนเนี่ยได้เข้าถึงรถ EV ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ experience เทคโนโลยีแล้วก็พลังงานใหม่ๆได้ในอนาคตครับ
การดำเนินธุรกิจของ อีวี มี พลัส จะให้บริการผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ครอบคลุมการให้บริการเช่ายานยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบ B2B และ B2C บริการข้อมูลเกี่ยวกับสถานีอัดประจุไฟฟ้า และสถานีซ่อมบำรุงยานยนต์ไฟฟ้า ผ่านแอปพลิเคชัน EV Me ที่มาพร้อมความหลากหลายในการเลือกรถที่เหมาะกับการใช้งาน และสามารถระบุระยะเวลาในการใช้งาน ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปี ผ่านแอปพลิเคชัน EV Me ได้ทันที โดยแอปพลิเคชัน EV Me จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในต้นปี 2565
เราเป็น part หนึ่งของปตท.ที่ผลักดันเรื่องของ low carbon society นะครับเรายังเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่โฟกัสในการให้ประสบการณ์ในเรื่องของรถ EV อยู่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ เราเป็นเจ้าเดียวที่มุ่งเน้นนะครับในการให้พลังงานสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในการให้บริการเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับซึ่ง จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นได้ว่า ไอ้พลังงานที่เขาใช้นะครับที่เขาชาร์จเนี่ยมันเป็นพลังงานสะอาดจริงๆนะครับเพราะว่า สามารถไปเคลมคาร์บอนเครดิตตรงนี้คืนได้นะครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีบริการไหนที่ให้บริการเต็มรูปแบบขนาดเรานะครับ แล้วก็มุ่งเน้นในมุมของพลังงานสะอาดเท่ากับเรา ผมอยากจะให้ adoption บนเรื่องของ EV ตรงนี้นะครับ drive สู่ อนาคตที่เป็นโลกที่สีเขียวจริงๆในประเทศไทยนะครับงั้นปตท.เองเนี่ยในการมุ่งเน้นแล้วก็ drive ในเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ย ก็เชื่อว่า EVMe เนี่ยจะเป็นตัวที่ผลักดันในเรื่องของ demand ตรงนี้ ราคาก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะดูในแอปพลิเคชัน EVMe ได้เลยครับ
ในยุคที่เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าพัฒนาอย่างรวดเร็ว อีวี มี พลัส พร้อมเป็นที่ปรึกษาในการให้ความรู้ สร้างความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องของ EV ทั้งหมด ซึ่งจะครอบคลุมตัวรถ การชาร์จ การดูแลรักษา เพื่อช่วยให้ผู้บริโภคสามารถหา EV ที่ตอบโจทย์ตรงใจมากที่สุด
EVMe เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะสร้าง demand ในตลาดของรถ EV เพราะว่าทุกวันนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามอง รถ EV ในประเทศไทยเองเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ด้วยความที่คนเนี่ยยังกลัวว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าใช้รถ EV แล้วเนี่ยจะมีที่ชาร์จไหมนะครับหรือว่ารถ EV เนี่ยใช้ไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าลุยน้ำได้ไหมคำถามต่างๆเหล่านี้ที่ยังอยู่ในหัวของ ผู้ใช้หลายๆท่านนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้อาจจะไม่ได้มี จริงๆนะครับเพราะว่า ด้วยประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราพอทราบแล้วแหละว่าการที่คนหรือว่าลูกค้าใช้รถ EV สักหนึ่งคันเนี่ยจริงแล้วการชาร์จเนี่ยมันต่างพฤติกรรมการชาร์จต่างจากพฤติกรรมการเติมน้ำมันนะครับโดยสิ้นเชิงเลยนะผมบอกว่าโดยสิ้นเชิงเพราะว่า จริงๆแล้วการที่เรา เติมน้ำมันเนี่ยเราต้องหาปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับเราต้องหาจุดเติมน้ำมัน ซึ่งการชาร์จจริงๆแล้วเนี่ย 70% ของคนเนี่ยครับชาร์จที่บ้าน พฤติกรรมตรงนี้ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ผมเลยมองว่าจริงๆแล้ว fear เหล่านี้หรือว่าความกลัวเหล่านี้ครับ มันเข้ามาทำให้พฤติกรรมเก่าๆเนี่ยบังความ ต้องการหรือว่า ในความคิดของกลุ่มลูกค้าอยู่นะครับก็คิดว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะเข้ามาเซิร์ฟแล้วก็ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นภาพว่าการที่มีรถ EV สักหนึ่งคันเนี่ย ประสบการณ์เนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับประสบการณ์เนี่ยจริงๆแล้วมันดีกว่ารถ ICE นะครับหรือว่า internal combustion engine เนี่ยด้วยซ้ำนะครับโดยการที่เราไม่จำเป็นต้องดูเลยว่าปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็สามารถขับรถไปทั้งอาทิตย์ได้แล้วก็กลับบ้านแล้วก็ชาร์จที่บ้าน คือถ้าเกิดว่า compare กันเนี่ยอย่างรถ ICE เนี่ยนะครับ อาจจะประมาณ 3 บาทต่อกิโลนะครับแต่ว่าอย่างรถ EV เนี่ย ไม่ถึงบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมองว่า efficiency ของการขับรถ EV เนี่ยมันสูงกว่ารถ ICE ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ก้าวข้ามความกลัวเหล่านี้ได้นะครับ ผมว่าตลาดเนี่ยก็จะรองรับ หรือความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็จะรองรับรถ EV มากขึ้นนะครับงั้น กลับมาที่โจทย์ของคำว่าแล้ว EV มีเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะช่วย demand นะครับช่วยตลาดเนี่ยให้ adopt เรื่องของ EV ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการ ให้ประสบการณ์กับลูกค้านะครับ ได้เห็นได้ใช้ได้ลองว่ารถ EV เนี่ยพอใช้แล้วลองแล้วเนี่ยเป็นยังไงประสบการณ์ของการขับรถไปทำงานนะครับขับรถกลับบ้านได้ลองใช้จริงๆได้ลองชาร์จที่บ้านจริงๆนะครับ งั้นเนี่ยไอ้ความกลัวเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงรถ EV ได้ง่ายขึ้น
สำหรับการใช้ EV เป็นที่นิยมมากขึ้นในประเทศไทย จากข้อมูลล่าสุดของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท.ได้เปิดเผยยอดรถยนต์ไฟฟ้าทะเบียนใหม่ในประเทศ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน 2564 พบว่ามียอดจดทะเบียนเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน 42.4% ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของภาครัฐ ที่จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้เปิดเผยยอดรถยนต์ไฟฟ้าทะเบียนใหม่ในประเทศ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน 2564 พบว่ามียอดจดทะเบียนเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน 42.4% ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของภาครัฐ ที่จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ณ วันที่ 30 กันยายน 2564 จำนวนรถยนต์ไฟฟ้าสะสมในประเทศทั้งหมด แบ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่จำนวน 3,547 คัน เพิ่มขึ้น 92.56% 1.9% รถยนต์ไฟฟ้าแบบไฮบริดมีจำนวน 180,175 คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 11.29% รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแบบเสียบปลั๊กมีจำนวน 29,401 คัน เพิ่มขึ้น 337.25% รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ มีจำนวน 5,548 คัน เพิ่มขึ้น 102.93% รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบไฮบริดจำนวน 8,510 คัน เพิ่มขึ้น 31.96%
ถือเป็นโอกาสที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับภาคธุรกิจแล้วก็ประชาชนคนไทยค่ะที่จะได้ใช้แอปพลิเคชันยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรแบบนี้นะคะซึ่งก็เป็นการรุกเดินหน้าในธุรกิจพลังงานอนาคตของประเทศไทยของปตท.นั่นเองล่ะค่ะ